นี่เธอเป็นโรคนี้นานหรือยังอะ
ก็ผมเป็นตั้งแต่แปดขวบแล้วครับ ผมก็เลยไม่ชอบที่ที่คนเยอะๆ ก็เลยต้องใส่เสื้อคลุมยาวๆแบบนี้ปิดไว้อะครับ จะได้ไม่บังเอิญไปโดนตัวใคร
ขอโทษนะที่ฉันถอดเสื้อคลุมเธอออกอะ
คุณไม่รู้นี่ครับ
แล้วเวลาคนอื่นเขาโดนตัวเธออะเธอรู้สึกยังไงอ๋อ
ผมก็จะรู้สึกเจ็บเหมือนโดนไฟช็อตครับ ถ้ามีคนแตะตัวนานๆหรือว่าแตะตัวใครเยอะๆ บางทีผมก็จะหัวใจเต้นแรง หายใจไม่ออก หน้ามืด ถ้าหนักๆหน่อยนี่ก็
เหมือนวันนี้ใช่ปะ
ครับ
แต่ว่าเธอแตะตัวฉันบ่อยนะ
ผมแตะตัวคุณได้ครับ นี่คุณน่ะเป็นคนแรกเลยนะ ที่ผมจับแล้วไม่เจ็บไม่ช็อตแล้วก็ไม่ทรมานเลย ก็อาจจะเรียกว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยก็ได้ครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้เวลาเธอมีแฟนเธอทำไงเนี่ย
ผมไม่เคยมีแฟนครับ
ไม่น่าล่ะ
ทำไมครับ เป็นห่วงที่ผมไม่มีแฟนเหรอ
บ้าไม่ได้เป็นห่วงฉันไม่ได้สนอะไรเลยสักนิดด้วยซ้ำ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยเป็นอะไร
ผมหิวข้าวอ่ะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันเถอะ
ตอนนี้เนี่ยนะ
อืม ก็ผมจะได้กินยาหลังอาหารไงถ้ากินเสร็จ
แต่นี่มันกี่โมงแล้วนะ
เกตอบก็หิวใช่ปะเดี๋ยวไปกินข้าวต้มกันนะอ่ะไปคุณ เดี๋ยวผมเริ่มปวดท้องอีกแล้ว
มีคนคนหนึ่งเขาแอบใส่ใจให้ไปเป็นพิเศษไม่ต้องถามถึงเหตุและผลที่มันมีด้วย